สวัสดีค่ะทุกคน คิดว่าทุกคนที่ติดตามสถานการณ์ของประเทศเมียนมาเนี่ย ก็รู้กันอยู่แล้วล่ะว่า ประเทศนี้เป็นประเทศที่มีสงครามกลางเมือง ยาวนานที่สุดในโลกนะคะ มีเหตุสู้รบกันมาตั้งแต่ปีคศ 1948 หรือ 2491 นะคะ หลังจากที่ได้รับเอกราชจากสหราชอาณาจักรนะคะ คนในประเทศนี้นะเขายังไม่สามารถที่จะหาทางออกที่จะอยู่ร่วมกันได้นะ แต่เมื่อวันที่ 17 เมษายน พศ 2567 ที่ผ่านมานี้นะคะ รัฐว้าหรือเมืองว้าเนี่ย เขากลับมีงาน
เฉลิมฉลองครบรอบ 35 ปี การสถาปนาอย่างสันติรัฐว้า ภายใต้การนำของเลขาธิการ เป้าโหยวเฉียง
รัฐว้าก็จะมีประชากรประมาณ 550,000 กว่าคนนะคะกำลังพลเนี่ยมีประมาณ 40,000 นายนะคะทั้งหมด 9 กองพลน้อยนะคะ มีกองพลน้อย 248 318 418 428 468 518 772 775 778 และกองพลน้อยปืนใหญ่ 485 นะและกองพลน้อยของรัฐว้าเนี่ยก็จะมี ทหารประมาณ 4-5,000 นายนะคะก็ถือว่าเป็นกลุ่มติดอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดากลุ่มติดอาวุธทั้งหลายในประเทศเมียนมานะคะ รัฐว้าเดิมทีเนี่ยก็เป็นสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์พม่านะคะได้ถอนตัวออกจาก คอมมิวนิสต์พม่าในเดือนเมษายน 1989 หรือพ.ศ. 2532 นะคะ หลังจากนั้นก็ได้ช่วยรัฐบาลเมียนมาเนี่ยปราบปรามราชายาเสพติดโลกขุนสานะคะ สาเหตุที่ต้องไปปราบปรามนะก็เพราะว่า เคยถูกกองกำลังเมืองตายโจมตีและยึดฐานที่มั่นกองพัน683ของกองพล418ไป2แห่งพอหลังจากนั้นในเดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2533เนี่ยก็ได้จัดทำยุทธการ901โจมตีปราบกลุ่มขุนสานะคะให้หมดสิ้นภายใน6เดือนนะคะ แต่พอเริ่มปฏิบัติจริงเนี่ย พวกเขาใช้เวลาตั้ง6ปีนะคะ เพราะไม่ง่ายเลยนะในสมัยนั้นเนี่ยกองกำลังของขุนสาเนี่ยก็ถือว่าเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในรัฐฉานการที่กองกำลังว้าสามารถที่จะเอาชนะ กองกำลังเมืองไตของขุนสาได้เนี่ยเขาได้รับการสนับสนุนจากกองทัพพม่าและ กองพลเสือดำของไทยด้วยที่อำนวยความสะดวกให้ ข้ามชายแดนนะคะไปโจมตี ฐานของขุนสานะคะพอปราบ กองกำลังเมืองใต้ของขุนสาได้เนี่ยรัฐบาลเมียนมาก็ให้กองกำลังว้าเนี่ยวางอาวุธ และกลับไปที่ รัฐว้าเหมือนเดิมนะคะแต่ นายเป้าเหยียวเฉียงเนี่ยเขาไม่ยอมนะคะเขาบอกว่าพวกเราก็เป็น คนของประเทศเมียนมาเหมือนกันนะคะสุดท้ายก็เจรจากับรัฐบาลเมียนมานานถึง 48 วันนะคะจนสุดท้ายเนี่ย รัฐบาลเมียนมาก็อนุญาตให้อยู่ในพื้นที่ต่อนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยรัฐว้าเขาก็ทำการอพยพชาวว้าจาก รัฐว้าเหนือไปที่รัฐว้าใต้นะคะทั้งหมด 80,000 กว่าคนนะคะ ส่วนแหล่งที่มาของรายได้ ของรัฐว้าเนี่ยสมัยก่อนคือแน่นอนอยู่แล้วล่ะนะคะเพราะว่า ยากจนนะคะแล้วแหล่งรายได้หลักเนี่ยก็คือ การปลูกฝิ่นนะคะแล้วก็ผลิตยาเสพติดนะคะพอตอนหลังนะคะได้พื้นที่ในรัฐ ว้าใต้เพิ่มนะคะ ก็คือแถวท่าขี้เหล็ก
เมืองสาด และเมืองต๋น
ที่สามารถทำการเพาะปลูกเกษตรได้นะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะคือค้นพบทรัพยากรแร่ขนาดใหญ่โดยเฉพาะแร่ดีบุกมีปริมาณถึง 10% ของปริมาณแร่ทั้งหมดในโลกนะคะและอุตสาหกรรมเหมืองแร่นะคะผลผลิตเหมืองแร่ของรัฐว้าเนี่ยก็มีถึง 60% ของ GDP นะคะ เพราะฉะนั้นรายได้ของรัฐว้าเนี่ยก็จะมาจากโรงงานเหมืองแร่ดีบุก หนองหนีโรงไวน์หอปังโรงงานยาสูบว้า โรงงานเยื่อกระดาษและฟาร์มเพาะปลูกและก็ยังมีโรงงานผลิตอาวุธของตนเองด้วยนะและอาวุธที่ผลิตได้เนี่ยก็จะขายให้กับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ <laughs> เพราะฉะนั้นคือเราอย่าไปติดกับภาพเก่าๆนะคะที่บอกว่ารัฐว้าเนี่ยค้าแต่ยาเสพติดนะคะ พื้นที่ปกครองของว้าเนี่ยเป็นเขตปกครองพิเศษที่2นะคะก็เท่ากับว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลเมียนมา กองทัพพม่านะหรือทัดมาดอนะคะรวมถึงตำรวจเนี่ยถ้าจะเข้าไปในพื้นที่เขตปกครองพิเศษของรัฐว้าเนี่ย จะต้องได้รับอนุมัติก่อนนะคะไม่ใช่ว่าอยากจะเข้าไปก็เข้าไปเลยนะคะการที่ไม่มีสงครามแล้วก็มีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถทำรายได้ได้เนี่ยก็ทำให้รัฐว้าได้รับการพัฒนา ดีกว่าพื้นที่อื่นนะคะสิ่งที่รัฐว้าได้ตกลงกับรัฐบาลเมียนมาตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีเต็งเซงนะก็คือจะไม่แยกตัวออกจากสหภาพเมียนมาและให้ความร่วมมือกับรัฐบาลกลางจัดการ ปัญหายาเสพติดในพื้นที่รวมถึงพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่นะคะ และหากจะแยกตัวออกจากสหภาพเมียนมาเนี่ยก็ต้องได้รับอนุมัติจาก สภานิติบัญญัติเท่านั้นนะและในงานฉลองครบรอบ 35 ปีที่พิเศษก็คือ ในพิธีเชิญธงขึ้นสู่ยอดเสานะคะ ปีนี้เนี่ยเขาเชิญธงของประเทศเมียนมา และธงของ รัฐว้าด้วยนะคะอันนี้ก็ เท่ากับว่า กำลังบอกทุกฝ่ายนะคะว่ารัฐว้าเองเนี่ยก็สนับสนุนรัฐบาลกลางเมียนมานะและเท่าที่ดิฉันไปเช็คดูสถิติ การปะทะของรัฐว้าเนี่ยไม่มีนะคะไม่มีปะทะกับกลุ่มใดเลยนะคะแม้กระทั่งกองทัพพม่านะ แล้วในท่ามกลางสงครามกลางเมืองในประเทศนะขณะที่กลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆเนี่ย สู้กันเลือดตากระเด็นนะคะเพื่อที่จะเรียกร้องให้ได้สิทธิ์ ปกครองตนเองเหมือนอย่างว้านะคะ ทีนี้มาดูค่ะ กลุ่มชาติพันธุ์ที่กำลังสู้กันอย่างดุเดือดเนี่ยกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ที่น่าเป็นห่วงที่สุดเนี่ยก็คือรัฐกะเหรี่ยง KNLA นะคะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยสถานการณ์ไม่น่าจะจบลงด้วยดีนะคะ เพราะอย่างไรเนี่ยกองทัพพม่าก็ต้องเอา เมืองเมวดีคืนให้ได้นะ คือเราจะเห็นทั้งข่าวที่กองทัพพม่ากำลังส่ง กำลังเสริมเข้าเมืองเมวดีนะคะถึงแม้ว่าจะถูกสกัดในระหว่างทางนะคะ แล้วก็บีบบังคับให้ KNA ที่นำโดยโซชิทูเนี่ยคืนอาวุธสมัยที่สังกัดกองทัพพม่านะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะล้วนเป็นสัญญาณที่บอกได้ว่ายังไงเขาจะเอาเมืองคืนและคิดว่าน่าจะมีการสู้รบกันอย่างดุเดือดในไม่ช้านี้นะคะยังไงก็ขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ ชายแดนไทยพม่านะคะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ แล้วกลุ่มอื่นล่ะเขาทำอะไรนะคะอย่าง RCSS SSA ของเจ้ายอดศึกนะคะ ช่วงนี้เราก็จะเห็นเจ้ายอดศึกเนี่ยเขาจะออกจากพื้นที่เมือง ดอยไตแรงนะคะเข้าไปตรวจเยี่ยม กองพลน้อย505ในพื้นที่เมืองน้ำจันนะคะกองพลน้อย505เนี่ยก็ถือว่าเป็นหน่วยทหารหลัก1ใน5ของกองกำลังฉานใต้นะคะพลเอกเจ้ายอดศึกเนี่ยก็กำชับให้ทหารในพื้นที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชนนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ย ก็ยังไปที่
เมืองขุนเหง และถ้าเราดูจากแผนที่เนี่ย ทุกครั้งที่พลเอกเจ้ายอดศึกต้องออกจากดอยไตแรงเนี่ย จะต้องผ่านเข้าประเทศไทยก่อนถึงจะเข้า พื้นที่พม่าได้
พื้นที่นี้นะคะก็เข้าไปเน้นย้ำให้มีการเกณฑ์ทหารเพื่อจะขยายกำลังพลนะคะ เพราะ ดูท่าทีแล้วนะคะเจ้ายอดศึกเหมือนกำลัง เตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ส่วนกองกำลังอารักันเนี่ยช่วงนี้เขาก็ปิดล้อมศูนย์บัญชาการของกองทัพพม่าที่เมืองอันหรือเมืองอันแล้วก็ปิดถนนตัดเส้นทางหนีเข้าภาคมักกะเวหรือมักกวยนะรวมทั้งปิดล้อมศูนย์บัญชาการกองพลน้อยที่15ในเมืองปูดิดองนะ แล้วก็ประกาศให้ประชาชนออกจากพื้นที่เมืองเอกเมืองซีต่วยตอนนี้ก็กำลังเรียกร้องให้กองทัพพม่ายอมจำนนนะคะไม่อย่างนั้นนะก็จะ มีการโจมตี ครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนรัฐคชินนะก็ยึดฐานที่มั่นนันยางและนอยจีปามของกองทัพพม่าได้นะคะโอเคค่ะหวังว่าข้อมูลของวันนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย